หลังจากที่ฝั่งของคุณครูนะครับหรือฝั่งของผู้สร้างได้มีการสร้างโพลเรียบร้อยแล้ว จะกดเริ่มโพลได้อย่างไรต้องกดตรงไหนนะครับ และฝั่งของนักเรียนหรือผู้เข้าร่วม จะมีการเข้าอย่างไร หรือมีวิธีการเข้าแบบไหน เดี๋ยวติดตามวิธีการง่ายๆ มากๆ ง่ายจริงๆ กันที่คลิปนี้ครับ สร้างปฏิสัมพันธ์ในการเรียนการสอน Vevox ทำได้นะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย โดยเฉพาะคุณครู อาจารย์แล้วก็วิทยากรนะครับที่สนใจสร้างปฏิสัมพันธ์ในการนำเสนอ หรือการจัดอบรมการเรียนการสอนนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้ว ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ 1 และคลิปที่2เนี่ยก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูนะครับ และเมื่อดูจบแล้วก็แนะนำให้สมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆ แล้วก็ลองทำการสร้างโพลกันดูนะครับ ในคลิปนี้เราจะมานะครับเรียนรู้ 2 ฝั่งนะครับ แบ่งเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งแรกก็คือฝั่งของคุณครูของผู้สร้างนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอาจารย์หรือเป็นวิทยากรก็ได้คนที่นำเครื่องมือ Vevox ไปใช้นะครับ แล้วก็ฝั่งของนักเรียนของผู้เข้าร่วมจะมีวิธีการเข้าอย่างไรไปตรงไหนบ้าง เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ เรามาเริ่มต้นในฝั่งของผู้สร้างกันก่อนนะครับ ก็คือหน้าที่ต่อเนื่องจากคลิปที่2นะครับ เมื่อเรามีการสร้างโพลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะกดไปตรงไหนต่อ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกดได้ 2 ที่นะครับ อันแรกเลยง่ายที่สุดเนี่ยคือการกด start session ตรงนี้ เพื่อเริ่มต้น session ก่อนนะครับ ยังไงก็จะต้องเริ่มต้น session ก่อนอยู่ดี หรือจะกด Open Poll ตรงนี้นะครับ มันก็จะบังคับให้เราเนี่ยมีการเริ่ม session นะครับ เพราะฉะนั้นจะกดตรงไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะกด start session นะครับ หลังจากที่กด start session แล้วนะครับ แถบด้านบนที่มันเคยปรากฏว่าให้เรากด start เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะกด open poll ตรงนี้เลย 1 ครั้งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเช็คได้ว่ามีใครตอบอะไรเข้ามาบ้างในแบบหน้าจอเล็กนะครับ แบบหน้าจอเล็กก็จะกดตรงนี้ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราอยากดูให้ชัดเจน ดูให้แบบดูไม่ดูจอเล็กนะครับ หมายถึงว่าดูจอใหญ่เนี่ยเราจะดูตรงไหนกดยังไงนะครับ อันนี้เราอยู่ในฝั่งของผู้สร้างฝั่งของคุณครูก่อนนะครับ เราสามารถกดไปได้ 2 ที่ ที่แรกก็คือ Present Full Screen นะครับ กดตรงนี้นี่นะครับ มันก็จะเป็นเต็มหน้าจอในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะยังไม่พูดถึงในฝั่งของนักเรียนเวลาเข้ามานะครับ หรือจะกดที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นการเปิดแท็บใหม่นะ นี่นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำอย่างอื่นไปด้วย โดยการเปิดแท็บอื่นไปด้วยเนี่ย การเปิดแท็บใหม่นะครับ ที่ไม่ใช่เต็มหน้าจอเนี่ย ก็ถือเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ดีมากๆ ก็จะทำให้เราเห็นหน้าจอที่ชัดขึ้นนะครับ มากกว่าจอเล็กในลักษณะแบบนี้ เพียงแต่ว่ามันไม่เต็มจอ ซึ่งเราสามารถมากดตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ถามว่าหลังจากที่คุณครูมีการ Open Session นะครับ หรือว่า Start Session แล้ว แล้วก็มีการเปิดโพลแล้วเนี่ย นักเรียนจะเข้าอย่างไร เข้าง่ายๆแบบนี้เลยครับ เวลาที่คุณครูจะให้นักเรียนเข้านะครับ หรือว่าผู้ที่ไปบรรยายนะครับ ต้องการจะให้ผู้ฟังเนี่ยเข้า ก็จะต้องบอกให้เข้าไปที่ vevox.app นะครับ ซึ่งจากที่ลองเนี่ยผมได้เปิดด้วย Mozilla Firefox ปรากฏว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการแสดงผลนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามีปัญหาที่ Firefox แต่ Google Chrome นะครับ ผมได้มีการพิมพ์ vevox.app ตรงนี้ก็สามารถเข้าได้นะครับ อันนี้ก็เข้าได้เช่นกัน พอนักเรียนเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะใส่ Session ID นะใส่ Session ID นะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น 5 1 5 3 4 5 3 6 9 1 นะครับ ผมจะขออนุญาตคัดลอกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมีกลุ่มไลน์ก็จะสะดวกหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็กด Join Session นะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำเหมือนกันนะครับ ก็คือกด Join Session นะ
A few moments later.
หลังจากที่นักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจออยู่ 3 ส่วนนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นแท็บเมนูด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยไม่ระบุตัวตนนะครับ แล้วก็มีการใช้แอป มีการตั้งค่าภาษา มีการตั้งค่าแบบโหมดกลางวันกลางคืน แล้วก็ exit session นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่แสดงนะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ในการแสดงคำตอบของท่านอื่นๆนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งข้อคำถามเข้ามาได้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยลองกันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองตอบดูนะครับ สมมุติว่าผมรู้จักตัว Word Ball กับตัว Kahoot นะครับ เมื่อติ๊กเลือกเสร็จแล้วก็มันสามารถเลือกได้ 2 อันตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็กดส่งตรงนี้นะ โอเค หลังจากที่กดส่งแล้วก็ยังไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นฝั่งของนักเรียนนะ ขออนุญาตจำลองตัวเองเป็นนักเรียนอีกหนึ่งคนนะครับ โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอนักเรียนกดส่งมาในลักษณะแบบนี้ฝั่งของคุณครูจะเห็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ฝั่งของผู้สร้างก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ2/2ก็คือหมายถึงว่าเข้ามา2คน แล้วก็ตอบคำถามแล้ว2คนนะครับ ทีนี้ถามว่าระบบเนี่ยทำไมถึงไม่แสดงผลลัพธ์ หรือคำตอบของคนที่ตอบแล้วเข้ามานะครับ ค่าตั้งต้นเนี่ยมันจะเป็นการปิดเอาไว้ก่อน หรือซ่อนเอาไว้ก่อน ถ้าถามว่าเราอยากเปิดหรือแสดงคำตอบขึ้นมานั้นทำอย่างไรนะครับ เราก็จะกดตรงนี้นะครับ Show Result ตรงนี้กด 1 ครั้ง ก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของคุณครูนะ ทีนี้ผมลองสลับกลับมาในฝั่งของนักเรียนให้เห็นนะครับ ฝั่งของผู้เข้าร่วมหรือผู้ฟังนะครับ ก็จะเห็นด้วยตรงนี้ด้านขวามือนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะขึ้นตรงกลาง แต่ว่ามันปรากฏขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขคำตอบได้ด้วยนะ นี่นะครับ ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยว่าเราเนี่ยตอบอะไร ซึ่งขึ้นวงกลมตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาในฝั่งของคุณครูนะครับ มีลูกเล่นอะไรอีก มีการจับเวลานะครับ อันนี้น่าจะเป็นระยะเวลานะครับ ที่ในการจับก็จะมี 10 วิ 30 วิ 1 นาทีในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการล็อกละนะครับ เป็นการ close post นี่นะครับ พอโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย ปุ่มที่จะแก้ไขคำตอบเนี่ยก็จะหายไปนะครับ ก็จะหายไปในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะทำการล็อกได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ next poll ในกรณีที่เราสร้างมากกว่า 1 ข้อด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่ารูปแบบทีมต่างๆนะครับผม ทีนี้เราลองไปดูนะครับ ในฝั่งของนักเรียนเนี่ย เห็นมีการพิมพ์คำถามเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนจะไปฝั่งของผู้เข้าร่วมนะครับ พูดถึงการเข้าระบบอีกนิดนึงในฝั่งของผู้เข้าร่วม จริงๆแล้วนอกเหนือจากการไปที่ vevox.app แล้วก็ใส่ session ID เนี่ย สามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อกดคลิกแล้วเนี่ยฝั่งของผู้สร้างก็สามารถที่จะกดไปที่ตัว QR code มันก็จะทำการขยายนะครับ QR code เพื่อให้สแกนง่ายในลักษณะแบบนี้นะ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะลองไปในฝั่งของผู้เข้าร่วมนะครับ แล้วลองพิมพ์คำถามดูนะครับ วันนี้จะเรียนรู้อะไรบ้างนะครับผมลองพิมพ์ในลักษณะแบบนี้นะครับ เรียนรู้อะไรบ้าง โอเค แล้วกดที่รูปจรวดตรงนี้นะครับ หรือกด Enter ก็ได้นะ ขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งนะครับ อยากให้เรียนรู้ vevox เยอะๆนะครับ สมมุตินะ อยากใช้เป็นนะครับโอเค อันนี้มันสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะส่งเมสเสจทั้งหมดหรือว่าเฉพาะตรงส่วนไหนนะครับผมก็จะกดตรงนี้ แล้วก็จะเห็นคำถามของท่านอื่นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดถูกใจนะครับในคำถามของคนอื่นได้นะครับ ยกเว้นของตัวเองตรงนี้นะ ทีนี้ลองสลับกลับมาในฝั่งของคุณครูนะครับ หรือว่าฝั่งของผู้ใช้งานฝั่งของผู้สร้างดูนะครับ ว่าเมื่อมีคนถามคำถามเข้ามาเนี่ยจะปรากฏขึ้นมาอย่างไร และไปดูตรงส่วนไหนนะครับ
2,000 years later.
ตอนนี้เราสลับกลับมาในฝั่งของผู้สร้างนะครับ หรือว่าฝั่งของคุณครูนะครับ เพื่อที่จะมาดูคำถามนะครับ ว่า ปรากฏขึ้นมาตรงส่วนไหนนะครับ เราสามารถดูคำถามได้ 2 ส่วนนะครับ ก็คือตรงนี้ Show Q&A นี่นะครับ ก็กดขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย เพราะอะไรครับ เคยไหมครับเวลาที่เราไปทำการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หรือแม้กระทั่งไปเป็นวิทยากร หรือแม้กระทั่งในฝั่งของผู้เข้าร่วมเองเนี่ย เวลาที่วิทยากรหรือว่าคุณครูถามเนี่ยว่าใครมีคำถามอะไรบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงครับ ก็คือจะเงียบกันอาจจะมีบางท่าน 2-3 ท่านถามนะครับ แต่เชื่อว่าหลายท่านมีคำถาม แต่ไม่กล้าแล้วก็ไม่สะดวกที่จะยืนจับไมค์แล้วก็พูดถาม ตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากๆในการปรับประยุกต์ใช้งานนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะไม่แสดงชื่อด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนถามคำถาม ไม่ต้องยืนจับไมค์เพื่อพูด ตรงนี้ก็สามารถปรับใช้ได้ นอกเหนือจากเรื่องของการเรียนการสอน การไปเป็นวิทยากร ยังสามารถใช้ตอนที่จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ได้ แล้วถ้าเกิดเรามีการอ่านคำถามไหนแล้วมีคนตอบคำถามไปแล้ว หรือแม้กระทั่งเราตอบคำถามไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดที่รูปดวงตาที่เป็นเครื่องหมายซ่อนตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายขีดเนี่ย กดเพื่อที่ เป็นการยืนยันว่าคำถามนี้ได้มีการตอบไปแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเครื่องมือนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมในส่วนอื่นๆอีกใน episode ที่ 4 แต่เชื่อเหลือเกินว่าเพียงแค่ 3 ตอนตรงนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนแล้วต่อการนำไปใช้จริง ในห้องเรียนนำไปใช้จริงในห้องอบรมนำไปใช้จริงในการจัดกิจกรรมที่สร้างปฏิสัมพันธ์มากขึ้น ระหว่างคุณครูกับนักเรียน ระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง อย่าเชื่อเพียงแค่ดู 3 คลิปวิดีโอนี้จบ แต่อยากจะเชิญชวนสมัคร เชิญสร้างและทดลองพิสูจน์นำไปใช้กันจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ติดตรงไหนหรืออยากให้ Teachdent Share เพิ่มเติมส่วนใด หรืออยากแลกเปลี่ยนเรื่องอะไร คอมเมนต์มาที่ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ถ้าตอบได้ยินดีที่จะตอบ ถ้าอยากแลกเปลี่ยนยินดีที่จะแลกเปลี่ยนจะแนะนำนะครับ อะไรก็ได้หมดเลยที่จะพัฒนาคอนเทนต์ของ Teachdent Share ให้ดียิ่งขึ้น Teachdent Share ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เป็นกำลังใจและติดตามกันแบบนี้นะครับ